ตัวใหญ่อยู่
เออ
โอ้ย
ตัวใหญ่มันน่ะมันบ่ถือมัน
ลุยลุยพี่น้องเอานี่เรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อย
โอ้เด้อพี่น้องเด้อ
ข้างล่าง
เดี๋ยวไก่ที่ กินเพียเด้อพี่น้องถ้าพี่น้องมากินบ่ไทยกัน
บอกแล้วบ่มีคอน มีสลาม
ไม่มีหรอ
ไม่มี
โกนนั่นน่ะมีโกนนั่นน่ะเอาไม่ข้างหลัง
สบายดีพี่น้องเออปลาตัวนั้นเอ้าเอ้าพูด สบายดีพี่น้อง
มันก็ถือเป็นน้องเทแท้นี่นะ
กินปลาอยู่ในน้องเลยอย่าบอกนะสิวิ่งหนีเลย
ว้านี่แล้วแหละ
ฮะ
นี่แหละ
ทุ่งเกิน
แม็ก
สบายดีพี่น้อง
มีเคียมอยู่แม็กแค่นี้
ฮะ
เออเอาผ้ามาดูกูพันอะไรเนี่ย มันสิลามบ่ได้เด้สัตว์เขาก็ไผ่นี่หัว
โอ้ยบอกแล้วไปขางเตามึงน่ะขางก็ไผ่นะ
<laughs>
ยัดนั่นเลย
เขากล้องเครื่องมึงอะไร
เห็นเป็นลูกทุ่งเลยพี่น้องเอ้ย อะไรเมื่อกี้ต้มใหญ่นะโจยเมื่อกี้นะ มันโดดเมื่อกี้นะ
สองตัวนะ คือมาตายเลย
โอ้ยมันก็ตายอยู่แล้ว
ใช่ป่ะไงตัวใหญ่อยู่
เออ
โอ้ย
ตัวใหญ่มันน่ะมันบ่ถือมันเต้น
ตัวได้กับตัว กันเบิดเป็นคนต้นแดงเด้อ หน้าตั้งหลังน่ะ และตะโบกจองหก
เออหูได้หู
เอาผักบุ้งออก
โอ้ยหนาวดิ หนาวแทนเนี่ยโจ้ย
บ่ได้หนาวไหน
บ่หนาวอ่ะ โอ้ยขี้ตัวน่ะ เอาแม่คันตัว อันอ้ายลงไปลงน้ำได้เอาไหม
บ่ได้ละโอ้ขึ้นได้อยู่
เออ
ขึ้นพอได้พอลงบ่ได้ละ
โอ้ผักบกอะไรเนาะ
ปลาหนึ่งแก
อยู่เจ๊พี่โจ้ทางซ้ายมือมึงพี่
มึงไล่ที่นี่ออกมึงไปเขานั่นมึงไล่นั่นมาเขานี่ รถมา
โอ้ยลมกับลม แรกตาตะคองนั่นเด้อพี่น้องเด้อ แม็กไปเอาเสบียงมาเพิ่มอีกแล้ว บ่มีตัวตายมาล่ะ ไม่นะ
ดิว่าสั
ลงนะ
จะได้ก็แบบ
ได้
ลามแล้วลามแล้ว เอา
เยียบ
เลี้ยวเอาเอา เอา
เอามาครั้งนะ
นะตัดพกทีเล็กแบบตี
เฮ้ย
เออตัวกี่เล็กอ่ะตีตี
ไม่มีประโยชน์นี่นะ บาวี่
ฝ่าวิ่งเลย
เอาเอา
ตีอ้วน
เอาลุกอีกแล้ว โอ้หมูคนนอกเพิ่มอีกแล้วพี่น้อง
ได้ผัด อุ่นเหรอ
บ่หนาวมันว่ะ
ตอนนั้นอยู่ว่า ง่ายแหละ ไปไม่เขา ตับตับเลย
ปฏิญาณนั้นนะ ไปตัว
เล่นเลยครับ
เหมือนว่าตัวแค่ตัวหนึ่ง
ได้ตัวหนึ่งอะต้มใหญ่เลย
โอ้โห ตัวไปกันตัวน้อยย้าย
เอาเฮียเพิ่มเลยตัวหนึ่งเออตัวหนึ่งก็จะ
มันไง
ล้างเนี่ย เออ
อย่า นี่
เออ ลุย
ใครขับเลิกไล่เติม
ให้บอกแม็กเนี้ยเป็นตึก แม็กอีซี่
อะไรเกม
เจ้าอ้ายก็ได้
ได้แล้วพี่น้อง
เอาให้มันน้องเนาะ
เอาเลย ปลาจีนบ่นี่ เล่ตัวน่ะ
เออหาเผาแห่ก่อน เด้ปลาโคใหญ่
เออ ปลานนจันทร์ตัวนี้เนาะ
ตัวใหญ่
ย่อไปดู
ได้อีกแล้ว
โอ้ อ๋อจะโตนะเนาะ
จันนจัน สองตู้สามจะได้
มันเป็นยอดไทยคู่กับรถของใดวะ
เออตัวกูได้ปลาใหญ่ปลากับคอ
เมียครับ
โอ้ย
โดดแม่โดดแม่
ขาดท้องร้องอันนี้นะ
ไม่ชิลี่แล่นเลยนะมึง
ไอ้โจ้ ปลาตัวใหญ่เลย
มาสิถ่ายรูปกันเนี่ยฮะ
ไป
เดียวถ่ายกับลูกเนาะกูหลับได้ปลามาถ่าย
อ๋อนี่สิถ่าย
ถ่ายรูปก่อน
ปลายังโจนะ
ปลาจี
ปลาจีน
ปลาประเทศนอก ปลาต่างประเทศ
โอ้โห โดดอีกแล้ว
มันโดดใส่
ปลาจีน
โดด
อ้าวจีนโดดอีกแล้วพี่น้องนะ
แม่ของอยู่ ดึกมาเลย
เรียบร้อย
บ่ขึ้นบ่กูบอกให้ดึกไปมึงโยน
ตึ๊บกระบอกเก่า
แล้วมันจึงได้สองตัวตึกเดียว
เนี่ยตึกมันเก่ามันได้ได้
หมอไปเอาตุ๊กตา
ได้ของเล่นนี่นะพี่ได้เอาไง ของเล่นเพิ่น บึ้ม ว้าว
มันจะมัน
แม่น เลย
มา มา ได้ของเล่นนะ จับเอาเลยบ่น่ะ
จับปลามือเปล่าแล้ว
แต่อย่าจับปลาสองมือเด้อ เขาให้จับปลาสองมือ
ทางนี้ฮะ
เออ เสร็จได้กินอ่ะโซ ปิ้งเลย เออ
บัสมีแต่บัสเด็ดนี่เลย
พักยินกลับเลยอยู่ครับที่เลยพักอะ ลมแห้งแห้งพี่น้องเลย พี่น้องเป็นอย่าง
ใส่แต่ต้นปีกแล้ว
กินไปลูกทุ่งเลยนะเนาะ ขั่วใส่ขี้ ตึกใส่ขี้อยู่นี่เลย โอ้ยตัวนี้น้อยก็ใส่
ตัวนี้หน่อยมันใส่
แม่นแม่น จัดยงด้วยปลาน่ะ
ยิงสองตัวสามตัว
เออสองตัวก็ได้
ร้อยร้อยแล้ว
เออ
ร้อย ตัวแล้ว จะลอยแล้วเดือดลอยฮะ
โอ้โหลูกน้องแม็กนะกะ มันอยู่นะประจำ
บ้าใช่ไหมอีบี บ้าใช่ไหมนี่นะปลายังไงนะปลากับคองนั่นน่ะ
ว้ายขอปลาขับคอง
หัน
จับขึ้นมา
เตรียมเพาะมาเกลือเป็นนัว
ไม่เอามาเพื่อน
แต่ละคือ
เออ
ใส่งัวได้อีกลงก่อน
แสบร้อนฮะ
พริกป่น
เกลือเป็นนวล
ป่นเลยว่าเป็นจังน้อยหั่นเลย
แม่น
พอแล้ว
พอบ่
เล็กยากมันก็ได้ เล็กยาก
จักมึงหาข้าวแต่ว่างมันบ่เป็นตา
เย็นใหม่ก่อนซุกอยู่ได้คะแนน
ได้การบ่ละไว้คะแนน แซ่บนัวแซ่บนัว
ใส่เป็นหม้อไหนเดียว
แม่นเรื่องขี้เถ้าป้าบักอัน พริกเดินของกูเลยพริกของกู
อะไรคือเป็นสีนั่นน่ะ
กินกับข้าวพอดีเลย
มานี่เนาะแม่นลืมพริกเมื่อกี้นี่ แม่นลืมพริกตัวนี้
<laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อกินนำกันได้ป่ะนี่ ใกล้ถึงเวลากินแล้วนะนี่ หนาวเถอะวะโอ้อ้ายเว้นหนาวเลย
มาแล้ว
ตัวสีหนาว
ลืมกัน
เออ
เรียบร้อยนะมอนเรียบร้อย
กูคำนวณไว้เรียบร้อยตัวกลางแสบ อันตัวนี้นะมันเอาออกไปนะเฮ้ย
ซุก
แมงมาตาม
ชุบบ่
มีเบิ่งยังบ่กินเลย
มีกินกว่า นะ ว่าเอาทางไหนลงบนนี้นะ
ลุยลุยพี่น้องเอานี่เรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อย ไปกินไว้แล้ว
หนาวเรียบร้อยอ่ะ
กลางข้าคอเรียบร้อย
กลางก็เรียบร้อยดีกว่า แซ่บอยู่ปลายตึกนี่
อืม
โอ้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวไก่ที่ กินเผื่อเด้อพี่น้องถ้าพี่น้องมากินบ่ไทยกัน
แซ่บแซ่บแซ่บ
ให้บอกแม่กินเผื่อก็ได้
เฮ็ดเองแซ่บเอง
เอาไปโจกินเผื่อก็ได้ โจแมน บิ๊กแม็ก อะไร สีคล้ายๆกันเลยซะเนาะ
แจกเดียว
ต่างจากโจอะ จอ โจแมนมิกแม็ก
เปลี่ยนซื้อมาโจ้
บ่นะชื่อนะ
โจอีซี่
โจอีซี่
โจนะ
โจนะ
แม็กอีซี่
7 คิว 7 คิวโจนะ
โอเคพี่น้องกันคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณหลายๆครับทุกหมองทุกบอล Happy New Year 2021 นะครับ อ้าวขอไทยเลยกู สบายดีปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อสุขุสุขคนอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรง
กลางเวลา
เนาะ